สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเราก็จะมาทำการ รีวิวนะคะของบางอย่างแล้วก็ มาดูกันเลยนะคะ ก็จะเป็น อันนี้เป็นของเราเองเนาะ แป๊บหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นนี่ค่ะจะเป็น Furby Boom นะคะ ตัวนี้เราก็ซื้อมาประมาณ 2-3 ปีได้แล้วนะคะ ตั้งแต่มันออกแรกๆนั่นแหละประมาณ 3 ปีแล้วเนาะ นี่นะคะมาดูตรงกล่องของมันกันเลยนะคะ จะเขียนว่า Furby Boom นะคะ Furby Boom ด้านข้างค่ะ ก็จะมีวิธีบอกนะคะ การเลี้ยงการดูแลอะไรอย่างนี้นะคะ ด้านหลังนะ จะมีเป็นแบบ นี่นะคะ สามารถฟักไข่ได้ด้วย นี่ แล้วก็นี่นะคะ มีเกมให้เขาเล่นด้วยอะไรอย่างนี้นะคะ สามารถเลี้ยงได้นะคะตัวเล็กๆเนาะ แล้วก็เป็นแอปนะคะของมันเนาะนี่ ก็มาดูกันเลยค่ะ ตัวเจ้าเฟอร์บี้ของเรานะคะ เราเอาฐานรองลงมาแล้วเนาะ นี่มันจะมีฐานรองนะคะ แล้ว ตัวข้างในมาดูกัน ของบางอย่างมันหายไปนะคะ ก็ต้องขออภัยจริงๆนะคะที่ว่าเราทำหายเนาะ ชิง น้องเฟอร์บี้กลิ้งลงมาเลยค่ะ นี่นะคะของเราจะเป็นลาย น้ำเงิน ชมพู น้ำเงินแล้วก็ส้มค่ะ ตัวนี้ขนนุ่มมากๆเลย มีหูสีชมพูนะคะ มีเท้าสีส้มๆเนาะ ในกล้องอาจจะดูไม่ค่อยสดเท่าไหร่ แต่ข้างนอกกล้องเนี่ยสดเวอร์นะคะ ด้านล่างจะเป็นใส่ฐานอะไรต่างๆเนาะ แต่ตัวนี้นะคะฐานมันเพิ่งหมดไปนะคะ เรายังไม่ได้ใส่เลย ดูหางค่ะ หางตัวนี้จะเป็นสีส้มนะคะ ตัวนี้จะเป็นสีฟ้า สวยมาก ตัวนี้นะคะตรงแบบตาของน้องเฟอร์บี้นะคะ จะเป็น สีฟ้าล้อมรอบนะคะ แล้วมีตรงนี้สีดำ แล้วก็มีปากนะคะ ปากตะมุตะมิของนาง สามารถอ้าปากได้ อ๋อ เราสามารถให้อาหารนางโดยการให้นางกินนิ้วเราได้นะคะ มันจะมีแบบ ปุ่มนะคะ ที่ให้เรากดลงไปนะคะ ตรงนี้ของนางเนาะ มันก็ประมาณสัตว์เลี้ยงเลยนะคะ ก็มันจะเป็นปุ่มความรู้สึกนะคะ แล้วก็ ถ้าทำอย่างนี้นะคะ นางก็จะแบบจักจี้นะคะ ดึงหางนาง นางก็จะ ทำการ ตดค่ะ นี่นะนางน่ารักมาก ถ้าหากว่านางมีฐานอยู่ก็คงจะน่ารักกว่านี้ วู สวัสดี บาบาตาดาตาดา ยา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  นางน่ารักมาก บีบไปบีบมามันจะเป็นสกูชี่ค่ะ สกูชี่เฟอร์บี้ใครต้องการที่จะออกรุ่นบ้าง รุ่นสกูชี่เฟอร์บี้ ถ้าต้องการที่จะออกแบบ <laughs> แบรนด์สกูชี่ตัวเองนะคะ แนะนำสกูชี่เฟอร์บี้ น่าจะดังนะ <laughs> ก็ รีวิวไกลๆหน่อย นี่น่ารักมากนะคะ แล้วเรามีอะไรมารีวิวอีก และเรานะคะหาสกูชี่ของเราเจออีกนะคะ2ชิ้นค่ะ แล้วมาดูกันเลยนะ เราใส่ไว้ในนี้แล้ว อ๋อ อยู่ไหน โอ้ นี่นะคะจะเป็นชิ้นแรกค่ะ จะเป็นโดนัทค่ะ ไม่รู้ว่ารีวิวไปหรือยัง ขออภัยจริงๆนะคะ นี่เป็นโดนัทสีชมพูนะคะ มีไส้ด้วย เหมือนกับโดนัทนะคะ ที่เป็นแบบแป้งโดนัทนะคะ เขาเอามาประกบกันนะคะ แล้วตรงนี้จะเป็นไส้แล้วน่ารักมาก มีเป็นราดซอสด้วยนะคะ มีเป็น sprinkle นิดหน่อยด้วย มาดูความ slow กันเลยค่ะ หูนางนุ่ม slow มาก นางก็นุ่ม slow อยู่นะคะ เนื้อนางจะออกเป็น soft ๆแน่นๆนิดหน่อยเนาะ ในกล้องอาจจะดูไม่ค่อย slow นะคะ แต่ที่จริงมัน slow มากเลยนะ ไหนเราบีให้ดู คือแบบ นอกกล้องมันดู slow มาก แล้วก็จะมีเป็นนี่ค่ะ เอาไม่ใช่ ขออภัยค่ะ ไหนแล้วเนี่ย เอานี่นี่นี่ จะเป็น ดีโดนัทค่ะ นี่ ตัวนี้นะคะจะแบบสีลอกเยอะมากเลย ตรงนี้นางก็จะมีเสียงข้อความขออภัยนะคะ ที่จริงนางจะมีลายเส้นอยู่ตรงนี้นะคะ แต่แบบมันลางไปแล้ว จะเป็นแท็กค่ะ เขียนว่าซาริโอเหมือนกันนะคะ แล้วตรงนี้ จะเขียนว่า 2007 ซาริโอนะคะ โตเกียวเจแปนค่ะ อันนี้ด้านหลังนะ นี่ตำหนิตรงนี้ขาดด้วยไม่รู้ขาดได้ไง แต่เรายังหาพีชไม่เจอเลยนะคะ ไม่รู้ว่านางไปแบบ ไปฮันนีมูนกับแฟนนางที่ไหนนะคะ พีชของเรา จะ RIP ให้พีชแล้วค่ะ ตอนนี้จะเนื้อแน่นๆหน่อยนะคะ ก็ มาดูแบบเจ้าหญิงทั้งสองตัวของเราอ๋อ หลุดไม่เป็นไร นี่นะคะ ตัวนี้นะคะจะชื่อว่าจัสมินนะคะ จัสมิน จัสมิน นางเป็นยูนิคอร์น นี่นะ นางสวยมากนางเป็น ถ้าเกิดว่าตามแบบ พวกหนังจีนสมัยก่อนนะคะ นางก็จะเป็น พระมเหสีเอกค่ะ นี่ น่ารักมาก มีเสียงรบกวนขออภัยนะคะ น้องเราแบบ ค่อนข้างที่จะเอาแต่ใจนะ ก็นี่นะคะ นางจะแบบรวบผมมาด้านนี้นะคะ ซึ่งนางจะเป็นตัวโกงนะคะ แต่นางแบบเป็นเพื่อนกับจัสมินนะคะ ใช่จัสมินไหม น่าจะชื่อจัสมินนั่นแหละ และตัวนี้นะคะ นางจะเป็นแบบ เพกาซัสนะคะ นางมีปีกด้วยและนางจะเป็นตัวร้ายนะคะ นางเป็นเพื่อนกับจัสมิน นางชื่อว่าไวโอเลตค่ะ แล้วนางแบบ ที่จริงนางเป็นพระสนมนะคะ แต่ แบบ ฝ่าบาทนะคะ ให้นางขึ้นมาเป็น พระมเหสีรองนะคะ ด้วยแบบทางการเมืองนะคะ ที่จริงฝ่าบาทไม่ได้รักนางเลยนะคะ แต่รักจัสมินนะคะ นางก็แบบเก็บกดในใจนะคะ แบบคนอื่นไม่ทำดีด้วยอะไรเลย แล้วทีนี้ก็ทำให้นางแบบ อิจฉานะคะ อิจฉาจัสมินมาก และนางนะคะมีโอรส และธิดาบุตรกับฝ่าบาท2คนนะคะ ส่วน จัสมินนะคะมีโอรสและธิดา กับฝ่าบาท7คนค่ะ โอรส6คนธิดา1คนค่ะ แล้วคนนี้นะคะก็ตัวนี้นะคะจะมี โอรส1คนธิดา1คนค่ะ ก็เอ้ย1ตัว จะนับเป็นคนได้ไง อย่าลืมติดตาม ไม่สิเราไม่ได้ทำแบบ โอเคค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ถ้าชอบอย่างไรก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย